คน มากินข้าวกับเจี๊ยบอีกแล้วจ้า วันนี้เที่ยงแล้ว เราก็ได้พักผ่อนหนึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้เจี๊ยบได้อะไรมานะ กินข้าวกันนะจ้า เมื่อเช้า เจี๊ยบลงคลิปยาว ตั้งแต่ตีห้าครึ่ง จนถึงประมาณเจ็ดโมง ก็ยังโหลดไม่เสร็จนะคะ อินเทอร์เน็ตเจี๊ยบก็คือสัญญาณแบบว่าสุดยอดมาก ยอดเยี่ยมมาก มาแล้วเจี๊ยบก็เลยต้องลบคลิปนั้นทิ้ง เจี๊ยบก็เลยมาลงคลิปที่เจี๊ยบจูนพลังงาน ก่อนที่เจี๊ยบจะมาทำงาน ลงตั้งแต่เจ็ดโมง เพิ่งมา complete ตอนแปดโมงกว่ามั้งคะ แบบว่าอินเทอร์เน็ตช่วงนี้เป็นอะไรคะ อินเทอร์เน็ตมีอินเทอร์เน็ตใครเป็นยังไงบ้าง อินเทอร์เน็ตใครยอดเยี่ยมเหมือนเจี๊ยบไหม เออ อันนี้ขอแบบ อืม นะ เราก็จ่ายเงินนะ วันนี้มากินข้าวกันดีกว่า มาพักค่ะ วันนี้เจี๊ยบได้ ไม่ใช่แคนตาลูปนะ หอมๆอ่ะ เมลอน มันเป็นเมลอนค่ะทุกคน มันเป็นเมลอนสีส้มนะจ๊ะ เมลอนสีส้มค่ะ น่ากินมาก แต่หอมมากเลยค่ะ หอมจริงๆ หอมจริงจัง <laughs> แล้ววันนี้ อันนี้เจี๊ยบได้อะไร ได้อะไรจ๊ะ อันนี้เป็น ผัดหมี่ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขอโทษทุกคน ผัดวุ้นเส้นค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่กุ้งแห้ง แล้วก็ใส่ปลาหมึกแห้งนะคะ ใส่ไข่ค่ะ วันนี้เจี๊ยบไม่ได้ทานข้าวนะ เจี๊ยบ จะบอกว่าเจี๊ยบทานสิ่งนี้แทน เป็นธัญพืชต้มนะคะทุกคน เป็นถั่ว เป็นลูกเดือย เป็นถั่วลูกไก่ ถั่วแดงหลวง ลูกเดือย ข้าวบาเล่ ลูก <laughs> เราก็อยู่ตรงนี้ให้ดูก็ได้เนาะ <laughs> มี มีลูกเดือย มีข้าวบาเล่ค่ะ มีถั่วแดงหลวง มีถั่วลูกไก่จ้า มากินข้าวกับเจี๊ยบจ้ะ ไม่ได้เป็นข้าวนะ แต่เป็นมื้อ มื้อเที่ยงค่ะ มื้อเที่ยงที่มีโปรตีนและ และผักผลไม้ มี มีใครได้อะไรมากินมั่งคะ มาจ้ะ มากินกับเจี๊ยบไหม มากินกับข้าวเที่ยงกับเจี๊ยบไหม ซึ่งทุกคนจะบอกว่า โอ๊ย มันอร่อยเหรอ มันอร่อยสำหรับเจี๊ยบนะ อันนี้ค่ะ อืม อร่อย เคี้ยวได้ข้างนี้ ลงได้หนักสุดคือข้างนี้ ข้างนี้ยัง เอาไว้เคี้ยวผลอะไรที่มันนิ่มๆได้ค่ะ แต่อันนี้มันเป็นปลาหมึกแห้งค่ะ <laughs> มาทานข้าวกับเจี๊ยบค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ในช่วงเวลาพักผ่อนและพักเที่ยง ขอให้เป็นวันที่ดีทั้งวันนะคะ